แต่เมื่อบุคคลที่เข้าใจลึกซึ้งขึ้น เขาก็ไปกำหนดปรมัตถ์ คือไม่ว่าจะทำงานอะไรจะกวาดจะถูจะหั่นจะ โค้เหยียดเคลื่อนไหวเนี่ยเขาไม่ได้ไปรู้ในความหมายเขาไม่ได้ไปให้ความสำคัญที่ความหมาย แต่ไปให้ความสำคัญที่ความรู้สึก นั่นก็หมายถึงว่าสติไประลึกให้จดต่อความรู้สึก เวลากวาดเนี่ยไม่ต้องไปรู้ว่าตัวเองกำลังกวาดแต่ไปรู้ความรู้สึกที่มันไหว มันไหวตามแขนตามรู้สึกกล้ามเนื้อมือจับต้องสัมผัส เวลาถูมันก็มีการเคลื่อนไหวมีสัมผัสเย็นร้อนตึงไหว หรือเราทำงานอื่นๆล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำ สวมใส่เสื้อผ้า ถ้าไปรู้ที่ความรู้สึกมันก็ ไปรู้ ตรงที่มันเกิดการผัสสะกระทบรู้สึก ตึงบ้างหย่อนบ้างไหวบ้างเย็นร้อน สบายไม่สบายอย่างนี้ก็เป็นการรู้ปรมัตถ์ มันก็จะเป็นวิปัสสนา ถ้ายังรู้บัญญัติ รู้ว่ากำลัง รู้ตัวเองว่าเรากำลังอาบน้ำนะเออเรานี่ใส่เสื้อผ้าเรา กำลังทำอะไรอยู่เนี่ยรู้ว่าตัวเองทำอะไรอย่างนี้เป็นการรู้แบบบัญญัติ แต่มันก็ยังเป็นสติยังถือว่าก็ยังดีดีกว่าคนไม่ได้ทำอะไรเลย นะให้จิตใจมันอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยถึงยังไม่รู้ปรมัตถ์ มันก็ยังมีความสงบผ่อนคลายอยู่ด้วยตัว เมื่อเก่งขึ้นไปรู้สภาวะปรมัตถ์ มันก็จะทำให้ ค่อยสะสมเหตุปัจจัยของปัญญา นะปัญญาค่อยเจริญขึ้นเมื่อสติระลึกรู้ตรงต่อปรมัตถ์ ก็จะค่อยเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นความเกิดดับเห็นความหมดไปสิ้นไปทั้งความรู้สึกทางกายทางจิตใจเนี่ย นะ ฉะนั้นต้องนำกรรมฐานธรรมะ ไปฝึกหัดไปซ้อมอยู่กับชีวิตประจำวัน อาจจะต้องมีความสามารถในการพลิกกลับไปกลับมานะบางขณะควรใช้บัญญัติก็ต้องไปบัญญัติเขาสั่งอะไรเขามอบอะไรก็ต้อง เข้าไปรับรู้ไปตีความหมายกับสิ่งที่เขาบอก นะต้องรับต้องรู้ต้อง เพื่อจะได้ รู้เรื่องรู้ราว แต่ขณะเดียวกันก็ระลึกความรู้สึกสลับไปบ้าง นะมันก็จะทำให้เราเป็นคนมีความปกติ เวลาพูดอะไรก็พูดอย่างมีความเป็นปกติ นะจะคิดจะนึกจะทำอะไรก็เป็นไปอย่างปกติ ไม่ทำด้วยความเร่าร้อนไม่ทำด้วยความ โลภโกรธหลงหรือทำก็ยังรู้ตัว ยังทำผ่อนคลาย เออนี่มันทำไปด้วยความโลภก็รู้ใจรู้ทัน เออนี่มันทำไปด้วยความโกรธอ่ะรู้ตัวรู้ทัน จิตใจว่าเออขณะนี้มันเกิดกิเลสเกิด โลภะโทสะโมหะฟุ้งซ่านหงุดหงิดร้อนอกร้อนใจ สติไปดูไปรู้อยู่อย่างเนี้ยมันก็จะปรับผ่อน นะ ระลึกให้ตรงต่อความรู้สึกต่างๆเหล่านี้แล้วก็มีการปล่อยวางอยู่ในตัวด้วย ถ้าเรา ทำให้แนบเนียนเก่งขึ้นก็ มีความปล่อยวางอยู่ในตัวรับรู้ปล่อยวาง ปล่อยวางก็ไม่ใช่วางทิ้งแล้วก็ไม่รับรู้อะไรอีก ไม่ใช่วางแบบฉันไม่สนใจอะไรทั้งหมด นะมันไม่ได้ไม่ใช่หมายอย่างนั้น ปล่อยวางในที่นี้ยังรับรู้ยังดูยังดูยังรับรู้แต่เป็นเพียงแต่ว่า ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นไม่เข้าไปยินดียินร้าย ก็ยังทำการงานอยู่ แต่เป็นเพียงว่าทำการงานอย่างให้จิตมัน จิตมันวาง ทำการงานด้วยจิตว่าง ก็คือว่างจากกิเลสว่างจากความยินดียินร้ายนะ เราทำงานด้วยกิเลสเรายังทำได้ใช่ไหม เวลาทำการงานเนี่ยทำด้วยความโลภทำด้วยความโกรธทำด้วยความหลงยังทำได้ แต่ที่เราจะมาทำงานด้วยสติด้วยปัญญา ทำไมเราจะทำไม่ได้บ้าง เปลี่ยนจากเจตสิกที่เป็นอกุศลมาเป็นเจตสิกที่เป็นกุศลเนี่ย เราเคยเดินอย่าง เดินไปด้วยโทสะเราก็ยังเดินได้เดินไปด้วยโลภะ ก็ยังเดินได้โมโหใครจะเดินไปด่าเขาเนี่ย เดินไปด้วยโทสะไปเดินไปด้วยความ โกรธ มันก็เดินได้ เอ๊ะเราจะมาเปลี่ยนเป็นเดินด้วยสติบ้างไม่ได้หรือ